ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคบานปากพลวันจันทร์ที่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับพบกันคู่เอกคู่แรกกันเลยนะครับโคข้าวงามแสนทองคำนะครับหรือว่ามรดกใต้นะครับตัวนี้อายุเจ็ดปีทายาทไอคอดไปยอมนะครับชนะมาแล้วสองไฟล่าสุดชนะปากพลนะครับหลังงานชนะนกทีเดียวออกอยู่นะครับตัวนี้ชนครบเครื่องนะครับชนเดินหน้าค่าลูกเดียวนะครับพอโคโนดงามเจ้าฟ้ายอดมีชัยหรือว่าไอ้บังคีนะครับตัวนี้อายุเจ็ดปีชนะมาสองไฟทายาทแดงงามอัจฉริยะนะครับตัวนี้ล่าสุดชนะสมหวังสิบแปดนาทีชนรุนอย่างเดียวชนยกแข็งแรงนะครับตัวนี้นะครับสู้ซี่เสียงทุกอายไปทางมรดกใต้นะครับส่วนคู่เอกคู่ที่สองนะครับ โคโนดเป็ดมงคลหรือว่าไอสารวัตรตัวนี้อายุเก้าปีเป็นหัวไม่วางยี่สิบชนคลาสสิกนะครับ เพราะว่าโคดุกดังแส้นชัยยอดแส้นเชิงหรือว่าไอ้บินลงนะครับตัวนี้อายุห้าปีชนะมาหนึ่งไฟล่าสุดชนะปากพ้นชนเรื่อยๆ ครับข้อถอค้างนักนะครับ คู่นี้เสียนผู้ง่ายไปทางไอ้บินลงชนะมาหนึ่งไฟแล้วตัวนี้นะครับอัดทุกราคาไอ้บินลงเด็ดทุกสำนักนะครับ